ขาดเค็มนะคะ ขาดเค็ม เอาเค็มอีกหน่อย อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย นี่นะคะ ปลาทู ปลาทู เราจะใส่ปลาทูเป็นชิ้นๆแบบนี้ไปเลย ใส่ปลาทูไปให้มันสุกสักน้อยหนึ่งอืมโอ้ยน้ำเข้มข้นมากเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ความเปรี้ยวเราก็พอแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาจัดโต๊ะกินข้าวกันนะคะ จัดโต๊ะกินข้าวกันแป๊บหนึ่งมาค่ะ มากินข้าวกันนะคะ โอ้ย แอนแอนแอน <laughs> น่ากินมาก น่ากินมาก เดี๋ยวเราตักใส่ปิ่นโตนะ นี่ น่ากิน เอาเนื้อปลาทูไปโดนน้ำแกงสักน้อยหนึ่ง มาค่ะ เดี๋ยวตักใส่บาตรกันก่อนนะคะลุงป้าแฟมิลี่สวัสดีค่ะ ท่านหมื่น อ้าว วันนี้ท่านหมื่นทำไมมาเร็ว นี่มันกี่โมงละ ขอบคุณนะคะ ท่านหมื่น ลุงป้าแฟมิลี่สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ มากินข้าวกันนะคะ ท่านหมื่นมาค่ะ แกงมะรุมนะคะ แกงมะรุม แกงคั่วส้มมะรุม ใส่ปลาทูนะคะ แกงคั่วส้มมะรุมใส่ปลาทูนะคะ นี่นะคะ โอ้ยขอบอกเลยอร่อย นี่น้ำข้นมากเลยค่ะ น้ำเข้มข้นมากเลย แกงคั่วส้ม อืม แต่ชิมอีกที <laughs> ชิมอีกที อื้อหือ อืม จะออกเปรี้ยวหวานมันเค็มเนาะ อืม อร่อย มาค่ะ เดี๋ยวขอตักใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ เอ่อ ปิ่นโตนะคะ ตักใส่ปิ่นโตก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัก เดี๋ยวเอา <laughs> เอา เอายาวๆไม่เอาไปนะคะ เอายาวๆ เดี๋ยวพระตกใจ ยาวเกินนะคะ ยาวๆ เดี๋ยวเรากินเองนะคะ เอาแต่แบบสั้นๆไปนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์เลยนะคะ มากินแกงคั่วส้มกันนะคะ นี่นะคะ แกงสดๆใหม่ๆเลยนะคะ หนึ่งปิ่นโตนะคะ นี่เราจะตักใส่บาตรนะคะ อือหือ สุดยอด ปลาทูปลาทู ปลาทูไปให้พระหนึ่งชิ้น <laughs> เหมือนปลาทูเราใส่แค่เท่าไหร่นะ สามสี่ชิ้นเอง นี่นะคะ อันนี้อีก นี่ น้ำไปข้นๆเลย คุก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  นี่ นี่นะคะ ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้บ้านเก๋ๆนะคะ ในการทำเมนู แกงคั่วส้มมะรุมนะคะ ใส่ปลาทูนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราจะไปใส่บาตรนะคะ เอาไปถวายพระนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ นี่นะคะ มารุมมารุม เดี๋ยวเราเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะมาจัดเวทีในการกินของเรากันนะคะ